ป่า โอ้ย มีแรงสดชื่น ป่าสดชื่น นี่ฮะ นี่ลำธาร แขวนเปลนอน โอ้ นี่แหละมนุษย์เงินเดือนโหยหา โอ้ย น้ำ หินนะครับนี่ หิน หิน โอ้ สวรรค์ เย็น หินนะ อ๋อ ป่า กูรอดแล้ว กูรอดแล้ว นี่ ป่า โอ้ย รอดแล้ว โอ้ มีหนู โอ้ รอยหนู โอ้ รอยหนู นู่น โอ้ เดี๋ยว เหนี่ยวก่อน ขอสักสองใบก่อน จะไปทางไหนวะเนี่ย ได้แล้วสองใบ รอดแล้ว รอดแล้ว โอ้ ขมดี เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งนู้น เดี๋ยวไปดูทางก่อน มีทางเดินไหม เดี๋ยวจะลองไปดูก่อน จะมีทางเดินไหม ป่า โอ้ย สดชื่น ไม่มีทางเดินเลย ต้องเบิกเอาใหม่ฮะ ต้องเบิกทางใหม่ ได้ยินเสียงไก่ป่าอยู่ฝั่งนู้นแล้ว ไป